ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเดือนตุลาหกสามครับผมจะพาท่านผู้ชมมาพอ ดอกไม้สวนครับ นี่ครับดอกไม้สวนครับ ด้านหลังนี่ก็เป็นดอกทองอุไรครับท่านผู้ชม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นดอก <laughs> บัวตองครับ บัวตองกำลังเริ่มออกแล้วครับ ถ้าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเขาออกหนักแน่นะครับนี่ตอนนี้เขากำลัง เริ่มฟ้องฟอร์มดอกแล้วครับส่วนนี้ฟอร์มดอกครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมไปพอ ดอกไม้ริมห้วยมันครับ ว่าหน้าตาที่เขาออกดอกเป็นจะได้พองนะครับ ปีนี้ก็ถือว่ายังมาหลายเตี้ยนะครับดอกไม้นะครับ รอปีหน้านี่ผมจะจัดนักเลยครับ เดี๋ยวผมกับนากองงามครับ ไปพอกันเลยครับ ด้านหน้าก็จะเป็นดอกทองอุไรสุดสวยงามครับ ไปพอกันเลยครับ โอ้โหนี่ครับต้นนี้ก็ถือว่าต้นน้อยครับแต่ว่าออกดอกสุดอลังการเลยครับ ต้นนี้ครับ โอ้โหความสูงเขาประมาณเกือบสามเมตรครับ ด้านหลุมป้นก็จะ โอ้โหสวยงามครับเดี๋ยวไปพอกันครับ ตอนนี้ผมอยู่มุมสูงนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับมุมสูงแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะป้าท่านผู้ชมไปพอด้านลุ่มแล้วครับเป็นจะได้นะครับ มาพอด้านนี้ครับ นี่ดอกทองอุไรต้นนี้กับประมาณสูงประมาณ ร้อยห้าสิบเซนครับ ผมก็จะปลูกปนๆกับสวนยางพาราเนี่ยแหละครับ คล้ายๆว่าถ้าเข้ามาสวนยางพาราปุ๊บเนี่ยหันดอกไม้ก็จื่นใจนะครับท่านผู้ชม นี่ดอกนี่ก็เป็นดอกทองอุไรต้นขนาดเล็กเขากำลังเริ่ม ผมปลูกมาต้นบ่สูงครับประมาณสักคืบนะครับสมัยนั้นนะครับนี่ครับ ถือว่างามครับท่านผู้ชม ด้านหลุมนั่นผมเอาดอกบัวตองมาปักช้ำไว้นะครับ ก็ถือประสบผลสำเร็จแล้วครับริมแม่น้ำ เอาพอดอกเขาเลยครับ นี่อายุเขาก็ได้สิบสองเดือนแล้วนะครับ นี่ครับดอกบัวตอง ผมคงจะปลูกแถวๆริมน้ำนี่ครับมาทดลองกับปลูกครับออกครับโอ้โห ถือว่าน่าจะปลูกไปแถวๆนี้เยอะๆครับ เดี๋ยวรอเดือน พฤษภาเนี่ยผมคงจะขุดหลุมไว้นะครับท่านผู้ชม ขุดหลุมไว้แล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่นะครับเพื่อจะเอาดอกบัวตองมาปลูกแถวๆนี้ครับทดลองปลูกแล้วถือว่าประสบผลสำเร็จครับ ด้านนี้ครับ ไปพอกันเลยครับ เอาเดินกันไปครับพาท่านผู้ชมไปพอบรรยากาศ นี่บรรยากาศแถวๆนี้ก็จะเป็นแม่น้ำครับวันนี้แม่น้ำสดใสดีครับก๋วยเตี๋ยวน้ำจากคุณมัวครับสีแดงๆวันนี้น้ำรู้สึกว่า งามครับน้ำสีใสดีครับท่านผู้ชม พูดก็จะเป็นบนดอยครับ อ่ามาพอกันเลยครับพอกันจ้าๆครับ ปุ่นครับดอกทองอะไรงามมากครับ ครับดอกทองอุไรเขามาปลูกไว้หิมน้ำนี่จะดีกว่าครับ ต้องขุดขุมไว้ล้อนะครับท่านผู้ชมน่าจะได้จะร้องพอครับ ปีหน้าจะ กรอบกิ่งหรือตอนนะครับผมจะเอาดอกทองอุไรมาปลูกแถวๆนี้ครับหน้าท่านผู้ชมนี่ครับ ลองมาสักสองสามต้นพอเนาะครับว่าจะเป็นจะได้นะครับน่าจะงามนะครับเนาะ ปีหน้ามาขอกันครับครับเดี๋ยวผมตอนก่อนครับตอนกิ่งกันครับ อ่า คงจะบ่ซื้อแล้วครับปีนี้ <laughs> เพราะผมซื้อมาหลายแล้วครับลงทุนมาหลายแล้วครับ คิดว่าคงจะใจตอนกิ่งเอาครับ เอาไปพอกันเลยครับ นี่ครับ ความสวยงามของดอกทองอุไร อ่ะมาพอกันครับ แถวแถวหิมแม่น้ำเนี่ยครับ โอ้โหงามมากครับ โอ้โหบานสะพังแล้วครับท่านผู้ชมปาโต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 งามหลายๆครับ อ้าวเอาขึ้นไปเลย อึบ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 โอ้โหสุดสวยครับท่านผู้ชม สวยงามมากครับ โอ้โหด้านนี้ก็งามครับ อ่ะอ่ะอ่ะ ถอยหลังไปพอครับ ว่าเขางามเป็นจะได้พองนะครับ โอ้โหงามมากครับด้านปุ่นด้านปุ่นก็จะมีดอกทองอุไรเช่นกันครับ มาพอกันเลยครับว่า ความงามเขาเป็นจะได้นะครับ นี่ครับ ต้นนี้ใหญ่มากครับ สุกอลังการแล้วครับ มาถ่ายรูปเซลฟี่ในสุดสวยแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ครับบรรยากาศ คงจะล่ำลาท่านผู้ชมตัดนี่แล้วครับ สำหรับดอกไม้สวนยางพารานะครับท่านผู้ชมนี่มียางพาราแต้นะครับนี่ครับแถวนี้ครับมีถ้วยยางพาราด้วยครับ แล้วก็จะมีพวก นี่ครับคืออะไรเอ่ยเนี่ยครับนี่ลูกท่อนะครับ นี่ลูกท่อ อันนี้ก็ ลูกท่อครับอ่า อ่าเริ่มใหญ่แล้วครับ อันนี้ลูกท่ออยู่นี่สามลูกครับ อ่าสามลูกให้ท่านผู้ชมได้รับชม บรรยากาศลูกท่อครับนี่ครับ นี่ทำลูกนะครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ครับ สวยงามครับ เอาละครับลาแต้ละครับ กดไลค์กดแชร์ละครับ และกดกระดิ่งติดตามตัวเนอร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ